ก็สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็จะมาวิเคราะห์กราฟกันในวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผม วันนี้ Crypto Bubble นั้นก็เขียวๆ แดงๆ นะครับเพื่อนอ่าค่อนข้างจะออกไปทางแดงมากกว่าเขียวนิดหน่อยเนาะ ก็เดี๋ยวค่อยไปดูในตัวกราฟกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับแต่ก่อนไปดูกราฟนะครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการให้ผมวิเคราะห์กราฟฟิวเจอร์ให้นะครับผมก็ยังไม่ค่อยมีเวลานะครับ แต่ผมก็ได้สร้างกลุ่มขึ้นมาแล้วนะครับเพื่อนๆผมก็จะไปวิเคราะห์อยู่ในกลุ่มอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็ลองเข้ากลุ่มดูนะครับผมก็กลุ่มก็จะอยู่ใต้คลิปผมนะครับเข้ามาที่ใต้คลิปผมนะครับ แล้วก็ดูตรงข้างล่างใต้คลิปนะครับ มันก็จะมีลิงก์สมัคร OKX นะครับ แล้วก็กลุ่ม Open Chat นะครับ กลุ่ม ไลน์ Open Chat นะครับ เพื่อนก็เข้าไปใน Open Chat ได้นะครับ ก็มาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ ว่าทัศนะมุมมองเป็นยังไงนะครับผม ซึ่งฟิวเจอร์กับ spot นั้นมันค่อนข้างต่างกันนะครับ ผมก็จะวิเคราะห์ในแนวของ spot ก่อนนะครับผม ก็มาดูข่าวนะครับ หัวข้อข่าวคริปโตกันก่อนนะครับผม ข่าวคริปโตมีอะไรบ้างนะครับ ช่วง สองสาม วันที่ผ่านมา วันนี้ก็ Meta เตรียมเปิดตัว Open Source เอ ไอ Model ว้าว บับอะไรเนี่ย บับปั๊บติ <laughs> แห่งอินโดนีเซีย เตรียมเปิดตัวแพลตฟอร์มคริปโตแห่งชาตินะครับ ขออภัยหากอ่านผิดนะครับผมอ่าแล้วก็Bard Google นะครับรองรับผู้ใช้งานชาวไทย อืม Coinbase เปิดตัว ดี เอ็ม Future ทำให้แชทกันได้ระหว่าง Wallet นะครับผม Uniswap รองรับ Avalanche Network นะครับ เป็นข่าวของวันที่ สิบห้า Elon Musk เปิดตัว เอ็กซ์ เอ ไอ นะครับผมคืออะไร เผยร่วมมือกับ Twitter และ Tesla อ๋อก็ Elon Musk ก็กำลังทำอะไรสักอย่างนะครับผมเอ่อก็อาจจะทำให้เหรียญพวกน้องหมานะครับ มีอาการตื่นตัวได้นะครับช่วงนี้เอ่อ HIVE เตรียมใช้ NVIDIA จี พี ยู ในการขับเคลื่อน เอ ไอ ของตนเอง อันนี้ก็เป็นในส่วนของวันที่ สิบสี่ นะครับ Bank for International Settlement ชี้ DeFi สามารถช่วยพัฒนา ซี บี ดี ซี ได้ อืม Google โดนฟ้องเนื่องจากการใช้ข้อมูลส่วนบุคคลในทางที่ผิดเพื่อฝึกเทรน เอ ไอ นะครับ CryptoMine ของ เอ็กซ์ อาร์ พี ยังชนะคดีไม่ได้สมบูรณ์ ลุ้นประเด็นซื้อขายสถาบันนะครับ ก็มีข่าวว่า เอ็กซ์ อาร์ พี นี่ก็ชนะคดีนะครับเป็นบางส่วนนะครับ ผมก็ยังไม่ได้สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ ก็น่าจะรอก่อนนะครับผม แต่ก็มีข่าวแว่วๆมาว่าน่าจะชนะคดีได้นะครับผม การผสมผสานของ เอ ไอ และบล็อกเชน Grayscale ชักจะทน เอส อี ซี ไม่ไหว ขอหยุดกีดกั้น Bitcoin อี ที เอฟ Temasek นั่งทับมือรอกฎระเบียบคริปโตชัดเจนนะครับผมก็ในช่วงสองสามวันที่ผ่านมาก็ข่าวก็จะมีหัวข้อข่าวประมาณนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการอ่านเนื้อหาของข่าวก็เข้ามาอ่านกันได้ในหัวข้อข่าวคริปโตใน Trading View นะครับผมมาดูในส่วนของกราฟกราฟกราฟนะครับผมเหรียญแรก Bitcoin ไทยบาทนะครับผม Bitcoin ไทยบาทนะครับหลังจากคลิปที่แล้วนะครับผมบอกว่ามันจะมีการดีดตัวขึ้นมาเล่นในแนวบนนะครับแล้วก็อาจจะมีการย่อตัวลงมานะครับอาจจะขึ้นไปเล่นตอนนั้นก็อยู่ประมาณนี้นะครับผมก็บอกว่ามันจะดีดตัวขึ้นไปในแนวบนนะครับมันก็ดีดไปเรียบร้อยแล้วทีนี้มันก็อาจจะ ย่อลงมาในแนวล่างนะครับ ตอนนี้ก็ย่อลงมาแล้วนะครับผม ตอนนี้ Stochastic อาร์ เอส ไอ นะครับ Stochastic อาร์ เอส ไอ นั้นอยู่ในโซนล่างนะครับเพื่อนๆก็เตรียมเตรียมจะกลับตัวแต่ยังไม่ได้หมายความว่าจะกลับตัวนะครับเพื่อนๆ อ่าก็อาจ จะมีแรงเด้งขึ้นไปสักนิดนึงนะครับ แล้วก็อาจจะย่อลงลึกนะครับผมก็ต้องรอดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไร ในขั้นต้นนะครับในช่วง สองถึงสาม วันนี้นะครับ Stochastic อาร์ เอส ไอ นั้นอยู่โซนล่างนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี นั้นยังตัดลงอยู่นะครับเพื่อนๆก็น่าจะมีการยกตัวที่ค่อนข้างเบานะครับ และย่อตัวลงมาต่อนะครับผม ก็สำหรับมุมมองนะครับที่ผมมองนะครับก็อาจจะย่อลงมาในแนวประมาณ เก้าแสนห้าหมื่น นะครับก็ต้องรอดูนะครับว่าจะมีการย่อตัวไหมนะครับแต่ขั้นต้น หนึ่งถึงสอง วันนี้นะครับก็น่าจะยังอยู่ในโซน อ่า โซนประมาณหนึ่งล้านห้าหมื่นนะครับก็จะอยู่ประมาณโซนหนึ่งล้านห้าหมื่น หนึ่งล้านสี่หมื่นนะครับก็ประมาณนี้นะครับจะวิ่งไปอยู่ประมาณนี้ นะครับเนี่ยครับก็จะประมาณนี้เลยสำหรับ บี ที ซี ในช่วงวันสองวันนี้นะครับแล้วหลังจากนั้นก็อาจจะมีการย่อตัวลงมานะครับมาเล่นในโซนล่างต่อเพื่อเป็นการพักฐานที่แท้จริงของ Bitcoin นะครับผมมาดูในส่วนของ Time Frame Day นะครับผมอ่า Time Frame Day นะครับก็เริ่มอ่อนแรงนะครับมีสัญญาณการอ่อนแรงลงนะครับก็อาจจะมีการพักตัวในเร็วๆนี้นะครับก็ Stochastic อาร์ เอส ไอ อยู่ในโซนล่างครับ เอ็ม เอ ซี ดี ก็ยังตัดลงอยู่นะครับก็บ่งบอกถึงการพักตัวต่อไปของ Bitcoin นะครับผมในการพักตัวรอบนี้ก็อาจจะเป็นการย่อตัวในช่วงสัปดาห์นี้นะครับ <coughs> ก็ต้องรอดูนะครับว่าจะลงมาพักตัวที่ไหนนะครับก็อาจจะมีการย่อลงมาแล้วครับ ก็ก่อนจะย่อก็อาจจะมีแรงเด้งขึ้นไปนิดเดียวนิดเดียวนะครับไม่เยอะมากนะครับอาจจะเด้งขึ้นไปสักประมาณที่ผมบอกประมาณหนึ่งล้านห้าหมื่นแล้วก็ย่อตัวลงมานะครับผม ในมุมมองของผมนะครับก็อาจจะพักตัวได้ลึกถึง เก้าแสนห้าหมื่น ได้นะครับเพื่อนๆก็ต้องรอดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไรขั้นต้นมองว่า Bitcoin มีโอกาสย่อตัวนะครับ มาดูในส่วนของ Binance นะครับในช่วงวันสองวันวันสองวันนี้นะครับ Binance เป็นอย่างไร Binance หลังจากที่ย่อตัวลงมาอย่างเยอะนะครับสัปดาห์ก่อน คลิปที่แล้วนะครับประมาณห้าวันที่แล้วนะครับผมบอกว่ามันจะมีการเล่นในกรอบ sideway กรอบบนนะครับตอนนี้มันขึ้นมาแล้วทำท่าจะทะลุนะครับแต่ในมุมมองของผมนี่คือยังไม่ทะลุนะครับ ก็อาจจะเป็นการแย่แล้วก็ลงมานะครับในกรอบ sideway โซนกลางนะครับตอนนี้ก็อยู่ประมาณ แปดพันห้าร้อย นะครับ สำหรับกรอบ sideway ที่มันจะวิ่งก็อยู่ในโซนประมาณ เก้าพัน นะครับ เก้าพัน กับ ประมาณ เจ็ดพัน เจ็ดพันห้าร้อย เจ็ดพันหกร้อย นะครับผมก็น่าจะอยู่ในโซนนี้นะครับ ก็ในช่วงวันสองวันนี้นะครับ Stochastic อาร์ เอส ไอ ลงมาอยู่ในโซนล่างนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี นั้นก็ตัดกันลงนะครับเพื่อนๆทีนี้ก็จะลงมาทดสอบกรอบ sideway โซนล่างนะครับผมก็อาจจะ ลงมาวิ่งในโซน เจ็ดพันห้าร้อย เจ็ดพันหกร้อย นะครับมาทดสอบ แนวรับ เจ็ดพันห้าร้อย เจ็ดพันหกร้อย นะครับในช่วงวันสองวันนี้นะครับก็รอดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไร ในส่วนของ Time Frame Day Time Frame Day หากมีการทดสอบแนวรับ เจ็ดพันห้าร้อย เจ็ดพันหกร้อย เอาไม่อยู่นะครับถ้า เจ็ดพันห้าร้อย เจ็ดพันหกร้อย เอาไม่อยู่อาจจะมีการย่อตัวลงมาต่อนะครับเพื่อนๆสำหรับการย่อตัวลงมาอีกเนี่ยแนวรับต่อไปก็จะอยู่แถวแถว หกพันห้าร้อย นะครับเพื่อนๆ ประมาณ หกพันห้าร้อย นะก็ค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับว่าแนวรับ เจ็ดพันหกร้อย จะเอาอยู่หรือไม่นะครับ ขั้นต้น หนึ่งถึงสอง วันนี้นะครับก็อาจจะมีการย่อตัวลงมา test แนวรับในโซนกรอบ sideway ล่างนะครับตามพี่ใหญ่ บี ซี เช่นกันนะครับแล้วก็ถ้าเอาไม่อยู่ และคาดว่าน่าจะเอาไม่อยู่ครับเพื่อนๆก็น่าจะลงมาเล่นในโซนล่างต่อเช่นกันนะครับผม อ่าขั้นต้น หนึ่งถึงสอง วันจะทดสอบในกรอบล่างโซน sideway นะครับใน หนึ่งถึงสอง วันนี้ ส่วนภายในสัปดาห์นี้นะครับ อาจจะมีการหลุดนะครับแนวรับล่างและ ลงมาเล่นในโซนล่างได้นะครับ ก็มองประมาณนี้นะครับสำหรับมุมมองของผมนะครับ มาดูเหรียญต่อไปนะครับ เหรียญต่อไปเป็นชิบะอินุนะครับ time frame สี่ ชั่วโมงนะครับชิบะอินุ time frame สี่ ชั่วโมง สัญญาณค่อนข้างดีนะครับคลิปที่แล้วนะครับท่านเพื่อนย้อนกลับไปดู ผมบอกว่ามันจะขึ้นมาทดสอบเส้นเหลืองนะครับ อ่าและมันก็ขึ้นไปทดสอบนะครับ แต่ยังไม่ผ่านนะครับเพื่อนๆยังไม่ผ่าน นะครับ Stochastic อาร์ เอส ไอ นั้นก็ลงมาในโซนล่างแล้วนะครับเพื่อนๆ เอ็ม เอ ซี ดี นั้นก็เริ่มตัดลงนะครับเพื่อนๆก็แน่นอนครับว่าจะลงมาทดสอบกรอบล่างของโซน sideway นะครับผมเช่นกันตามพี่ใหญ่ บี ที ซี เลย ส่วนกรอบล่าง ของเขาเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ตัว หกห้าหกสี่ นะครับเพื่อนๆโซนนี้เลย ในช่วงวันสองวันนี้ก็อาจจะมีการย่อตัวลงมานะครับย่อตัวลงมา และในช่วงสัปดาห์หน้า นะครับ ในช่วงสัปดาห์หน้ามองว่า Stochastic อาร์ เอส ไอ อยู่ในโซนบนนะครับเตรียมที่จะย่อด้วย เอ็ม เอ ซี ดี นั้นก็ ยังขึ้นอยู่ครับตัดขึ้นอยู่นะครับเพื่อนๆยังไม่ได้แย่เท่าไหร่นะครับผมก็ตอนนี้สำหรับชิบะอินุนะครับเขาก็จะมีแนวรับอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ตัว เจ็ดพัน ยู เอส ดี ที นะครับผม ประมาณประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ตัว เจ็ดพัน ยู เอส ดี ที แนวรับนี้น่าจะเอาอยู่นะครับคิดว่าชิบะอินุนะครับจะมีการย่อตัวลงมาในแนว ศูนย์จุดศูนย์ห้า ตัว เจ็ดพัน นะครับเพื่อนๆในช่วงประมาณสัปดาห์นี้นะครับคาดว่าแนวรับนี้จะเอาอยู่นะครับ อ่าก็ต้องดูแนวรับแต่ละแนวนะครับบางตัวก็อาจจะเอาอยู่บางตัวก็อาจจะเอาไม่อยู่นะครับแต่ผมมองว่าชิบะอินุเอาอยู่สำหรับแนวรับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ตัว เจ็ดพัน นะครับมองว่าในวันสองวันนี้จะมีการย่อตัวลงมานะครับมาดูเหรียญต่อไป LUNC Time Frame สี่ ชั่วโมงนะครับ LUNC อี เอ็ม เอ Crossover นะครับก็มีสัญญาณ buy ค่อนข้างสวยนะครับอ่าคลิปที่แล้วผมบอกว่ามันจะมีการดีดตัวนะครับแต่มันก็ค่อนข้างที่จะเบานะครับผมมองว่ามันจะขึ้นไปทดสอบ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่ นะครับประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่ บาทแต่ก็ไม่ได้ออกตัวนะครับมาแค่กระตึงนึงนะครับก็มาได้แค่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามสอง นะครับแต่แต่แต่ Stochastic อาร์ เอส ไอ นั้นก็ยังอยู่ในโซนกลางอยู่นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ยังตัดกันขึ้นอยู่นะครับเพื่อนๆรวมทั้ง อี เอ็ม เอ Crossover ก็ยัง บ่งบอกถึงการขึ้นอยู่นะครับผมมองว่า LUNC เป็นตัวที่น่าจับตามองนะครับมีโอกาสวิ่งสวน บี ที ซี นะครับก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะสาเหตุใดนะครับอาจจะมีโอกาสวิ่งสวนทาง บี ที ซี นะครับขึ้นมาทดสอบ แนวรับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามเก้า ได้นะครับก็ต้องรอดูนะครับถ้า ถ้าเกิดมีข่าวอะไรดีๆขึ้นมาเกี่ยวกับเทอร่านะครับผมผมมองว่าอาจจะมีการทะลุขึ้นไปเล่นถึง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่เจ็ด ได้เลยนะครับ ก็ต้องรอดูนะครับขั้นต้นมองว่า วันสองวันนี้นะครับก็ LUNC ก็จะค่อยๆไต่ตัวขึ้นไปหรืออาจพุ่งขึ้นไปอย่างรุนแรงได้นะครับในช่วงวันสองวันนี้นะส่วน time frame day time frame day Stochastic อาร์ เอส ไอ อยู่ในโซนบน เอ็ม เอ ซี ดี นั้นตัดกันขึ้นอีกรอบนะครับเพื่อนๆอาจจะมีแจ็คพอตนะครับ อาจจะมีแจ็คพอตนะครับเพื่อนๆในช่วงสัปดาห์นี้นะครับอาจจะเห็น LUNC วิ่งขึ้นไปท้าทาย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่เจ็ด ได้นะครับเพื่อนๆก็รอดูนะครับประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่เจ็ด เนี่ย อาจจะได้เจอกันนะครับขั้นต้น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามเก้า ไปก่อนนะครับเพื่อนๆมีโอกาสที่จะขึ้นไปท้าทายนะครับ และในระยะยาวอาจจะ มีโอกาสขึ้นไปท้าทาย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่เจ็ด ในช่วงสัปดาห์หน้าที่จะถึงนี้นะครับเพื่อนๆ อ้าวเป็นตัวที่น่าจับตามองเลยนะครับ LUNC มาดู ยู เอส ที ซี ยู เอส ที ซี Time Frame สี่ ชั่วโมง Time Frame สี่ ชั่วโมง อ้าวก็ค่อนข้างสวยเลยนะครับเพื่อนๆ ขึ้นมา test เส้นขาวตามที่ผมบอกในคลิปที่ที่แล้วนะครับผม ตอนนี้ก็ test เรียบร้อยไม่ผ่านนะครับ confirm ว่ายังไม่ผ่านนะครับ แต่ Stochastic อาร์ เอส ไอ ยังอยู่ในโซนกลางนะครับเพื่อนๆ เอ็ม เอ ซี ดี ยังตัดขึ้นหมายถึงมีการเข้าซื้ออยู่เรื่อยๆนะครับ แม้กระทั่งการยกตัวในการพักตัวครั้งนี้ยังมีแรงซื้ออยู่นะครับเพื่อนๆ อาจจะมีการดีดตัวเบรกขึ้นไปและยืนบนเส้นขาวได้นะครับเพื่อนๆ ก็ต้องรอดูในช่วงวัน สอง วันนี้อาจจะมีข่าวดีกับเทอร่านะครับ รอดูกันเลยนะครับ ส่วน Time Frame Day นะครับ Time Frame Day นอกจากที่มีโอกาสเบรก เส้นกดสีขาวไปได้นะครับ Stochastic อาร์ เอส ไอ นั้นอยู่ในโซนบน เอ็ม เอ ซี ดี นั้นตัดขึ้นนะครับ เป็นตัวที่น่าจับตามอง มี สอง ตัวนะครับเพื่อนๆ ตามที่คาดไว้ในคลิปที่แล้วนะครับว่าขึ้นมาจะขึ้นมาท้าทายแนวกด ตอนนี้ขึ้นมาแล้วแต่ยังไม่ผ่านนะครับ แต่เชื่อว่าในวัน สอง วันนี้อาจจะเบรกขึ้นไปได้นะครับ แล้วก็มีการย่อตัวลงมาพักฐานก่อนที่จะไปต่ออีกรอบหนึ่งอย่างรุนแรงนะครับเพื่อนๆ ก็อาจจะได้เห็นนะครับ อาจจะได้เห็นการพุ่งตัวอย่างรุนแรงของ ยู เอส ที ซี รวมถึง LUNC นะครับทั้งสองเหรียญนี้เทอร่านะครับแนวต้านที่สำคัญสำคัญนะครับ อาจจะมีการขึ้นไปทดสอบไปท้าทายก่อนนะครับ ก็คือแนวต้าน ศูนย์จุดศูนย์สี่สาม สอง นะครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ศูนย์จุดศูนย์ อ่า ศูนย์จุดศูนย์สี่สาม ยู เอส ดี ที นะครับเพื่อนๆก็อาจจะมีการขึ้นไปทดสอบในช่วงสัปดาห์นี้นะครับเพื่อนๆอ่าการต้น หนึ่งถึงสอง วันลุ้นเบรกเส้นแนวกดนะครับ เส้นขาวนะครับ เบรกแนวกดได้นะครับ ขึ้นมาและยืนได้ไปต่อ นั่นคือสัญญาณที่ดีของ LUNC นะครับผมเก็บได้เลยนะครับสำหรับ LUNC กับ ยู เอส ที ซี นะครับผมสำหรับสาย spot ทั้งหลายสำหรับผมเก็บแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มี เอ็กซ์ อาร์ พี กับ ยู เอส ที ซี นะครับแล้วก็ LUNC นะครับผมตอนนี้ก็เริ่มทยอยเก็บแล้วนะครับ ก็เอาเอาไปประกอบการพิจารณาของเพื่อนๆนะครับแต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมเริ่มเก็บ สามเหรียญนี้ก่อนนะครับผมแต่เหรียญอื่นๆนั้นยังต้องรอก่อนนะครับผม อ่าก็ขอให้ดีดตัวไปอย่างรุนแรงเลยนะครับผม อ่าสำหรับดัชนีดอลลาร์นะครับก็เมื่อวันศุกร์ก็ปิดตลาดลงไปนะครับ ก็มีการ ใน time frame สี่ชั่วโมงครับก็เริ่มก็เริ่มมีการยืนได้นะครับของดอลลาร์นะครับ ผมก็อาจจะทำให้บิตคอยและเอาคอยเหรียญต่างๆนะครับ อาจจะมีการย่อตัวพักตัวลงได้นะครับ อ่าเพราะว่าเขาเริ่มยืนได้ก่อนปิดตลาดนะครับเพื่อนๆ ก็ต้องดูรอดูตอนเปิดตลาดนะครับเพื่อนๆก็อาจจะมีการ rebound นะครับขึ้นมาบนในโซนร้อยร้อยหนึ่งกว่าๆนะครับผมประมาณร้อยหนึ่งกว่าๆ อ่าประมาณร้อยหนึ่งนะครับอาจจะ rebound ขึ้นมาประมาณร้อยหนึ่งถ้าเกิดมีการ rebound กลับขึ้นมา test ประมาณร้อยหนึ่งนะครับก็จะเป็นช่วงที่ cryptocurrency หลายๆเหรียญนะครับอาจจะมีการย่อตัวลงก่อนนะครับเป็นการย่อตัวลงเพื่อไปต่อนะครับ อ่าในในส่วนของ cryptocurrency หลายๆเหรียญนะครับผมก็มองว่าดัชนีดอลลาร์นั้นก็อาจจะมีการ rebound เล็กน้อยนะครับไม่ได้ rebound ขึ้นไปรุนแรงเท่าไหร่นะครับก็อาจจะเป็นการพักตัวของเหรียญคริปโตเหรียญต่างๆนะครับผมก็อาจจะเป็นผลดีนะครับตอนนี้ก็อาจจะ คริปโตเหรียญต่างๆอาจจะมีการพักฐานและพุ่งอย่างรุนแรงในไม่ช้านี้นะครับ ตอนนี้ก็มองตามนี้ไปก่อนนะครับที่ผมบอกนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่มีกระดานเทรดนะครับยังมองหากระดานเทรดอยู่ก็แนะนำนะครับ OKX นะครับผมลิงก์สมัครก็จะอยู่ใต้คลิปนะครับเพื่อนๆสำหรับผู้ที่สมัครเดือนนี้นะครับเพื่อนๆก็จะได้รับกล่องสุ่มฟรีค่าธรรมเนียมการเทรดนะครับ มูลค่าสูงสุดนะครับของรางวัลมูลค่าสูงสุดถึง หมื่น ดอลลาร์เลยนะครับผมวันก่อนผมก็เปิดมาได้ บี ที ซี เป็นของขวัญก็ค่อนค่อนข้างโอเคเลยนะครับสำหรับ B R สำหรับ OKX นะครับเพื่อนๆก็ลองไปสมัครกันดูนะครับก็สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการให้ข้อเหรียญไหนเพิ่มเติมก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับไปก่อนแล้วบ๊ายบาย